จังหวัดชลบุรีปลดล็อกชายหาดในพื้นที่จังหวัดประชาชนหรือนักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้ แต่ว่าต้องปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอย่างเคร่งครัดสำหรับ 6 ชายหาดในพื้นที่จังหวัดชลบุรีประกอบด้วยหาดพัทยา หาดจอมเทียน หาดดงตาล หาดยินยอม หาดบ้านอำเภอ และหาดบางเสร่ ซึ่งหาดในพื้นที่กองทัพเรือสัตหีบยังคงปิดต่อไป ทั้งนี้ 4 ข้อห้ามใช้พื้นที่ชายทะเล ชายหาด อ่างเก็บน้ำ เพื่อดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรมที่ก่อให้เกิดเหตุรำคาญหรือความไม่สงบเรียบร้อย หรือขัดต่อระเบียบกฎหมาย 2. กิจกรรมอันเป็นการรวมกลุ่มมั่วสุมที่สุ่มเสี่ยง ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรค 3. ห้ามดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด 4. สำหรับการจำหน่ายสินค้าอาหารเครื่องดื่ม หรือบริการใดๆ ในบริเวณดังกล่าว ให้สามารถดำเนินการต่อไปได้ โดยปฏิบัติให้เป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดสำหรับสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดชลบุรี ข้อมูลณวันที่ 8 มิถุนายน 2564 เวลา 6:30 น.พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 69 ราย ทำให้ยอดสะสมระลอกใหม่ เมษายนอยู่ที่ 5,079 ราย หายป่วยแล้ว 4,169 ราย กำลังรักษา 880 ราย และเสียชีวิตสะสม 30 ราย ผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่จำนวน 69 รายนะครับ แบ่งเป็น 1. คลัสเตอร์ ชุมชนที่พักอาศัย แรงงานต่างด้าวอำเภอศรีราชา 22 ราย 2. คลัสเตอร์ โรงน้ำแข็งสุขสวัสดิ์พันเสด็จจำกัดอำเภอศรีราชา 3 ราย 3. คลัสเตอร์จากโรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เข้ามารักษาในจังหวัดชลบุรี 1 ราย 4. สัมผัสผู้ป่วยยืนยันเชื่อมโยงคลัสเตอร์ ชุมชนบางทราย 6 ราย 5. สัมผัสผู้ป่วยยืนยันเชื่อมโยงคลัสเตอร์ ตลาดใหม่ 3 ราย 6. สัมผัสผู้ป่วยยืนยันเชื่อมโยงคลัสเตอร์ บริษัทเลเซเลส 1 ราย 7. สัมผัสผู้ป่วยยืนยันในครอบครัว 13 ราย จากสถานที่ทำงาน 8 ราย ใกล้ชิดแรงงานต่างด้าวอำเภอศรีราชา 3 ราย 8. สัมผัสผู้ป่วยยืนยัน ซึ่งอยู่ระหว่างสอบสวนโรค 8 ราย 9. อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค 1 ราย และถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์หรือกดติดตามกันเอาไว้นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เรานำมาฝากกันครับ